นั้นไม่ไปไหน
ตอนนี้อีก50,000
ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน เขาไม่รู้จักเพลงนี้หรอก อีก50,000 บาททุกคนกดเร็วบิ๊กเจไปนอน
พี่ตามหาคนงาม
มันเป็นความแตกต่างกันที่แบบ ก็เข้ากันได้อยู่นะอีกคนหนึ่งร้องเพลงสตริงอีกคนหนึ่งร้องเพลงหมอลำ
จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น
แล้วหนูก็ไม่รู้จักเพลงเขา เขาก็ไม่เคยรู้จักเพลงหนู ถ้าวันหนึ่งได้แบบว่าต้องนั่งรถไปที่ไหนสักแห่งสมมติว่า วันนั้นเราจะแบบขับรถไปด้วยกัน แล้วแบบต้องเปิดเพลงอะในรถอะ คือต้องนั่งเถียงกันสุดๆว่าจะฟังเพลงอะไรอะ
ฟังได้
อะไรโอเคแล้วเธอรู้จักเพลงที่ฉันร้องเมื่อกี้ปะล่ะก็ไม่รู้จักฉันก็ไม่รู้จักเพลงเธอเหมือนกันเมื่อกี้
ร้องว่าไง
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพำเพอยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ลำทำไมเพลงสตริงยังอ่านมันทุกข้อความเป็นตอนจบของมัน No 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 ยังอ่านมันทุกข้อความ เป็นตอนที่เราเลิกกันนี่ ไม่รู้จักอีก จบ
ผมก็สักเคยมันเหลี่ยม คือเกาออกแล้วมันเหลื่อม มันดูเหมือนมันก็ไม่ไปไหนมาไหนนะโอ้ย
เอ้า เขาไม่ออกก็ดีนะเขาออกก็บ่นเขาอยู่ก็บ่น ผู้ใหญ่บ้านทำไมขี้บ่นจังเลยคะ
ใครกันแน่จ๊ะ
ฉันบ่นเธอค่ะฉันไม่เคยบ่นแฟนคลับ มีเธอคนเดียวที่ฉันบ่นเท่านั้น เพราะว่าเธอชอบเล่นแบบเล่นแรงชอบ ไม่ดูเรื่องทุกคน ต้องบอกให้คีปหน่อยคีปเป็นดาราหน่อย